ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ท่านจะมีการเจรจาเรื่องงาน หรือจบโปรเจกต์หนึ่งไปเริ่มอีกโปรเจกต์หนึ่ง หรือแม้กระทั่งสัมภาษณ์งานใหม่นะคะ ท่านจะมีรายจ่ายที่ค่อนข้างสูง ต้องเสียเงินให้กับคนรอบข้าง อาจจะเป็นบุตรหลานบริวาร คนรักนะคะ การเงินกว่าท่านจะได้มาเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างหนักนะคะ แต่ในที่สุดท่านก็จะได้ตามที่ท่านต้องการ คนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงนี้จะนอนดึก นอนน้อยนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะมีความผิดหวังในเรื่องความรัก ตรอมใจ คิดมาก ช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าท่านมีใครมาชักชวนลงทุน ให้ท่านเบรกไว้ก่อน ให้ดูว่าศึกษาว่าโปรเจกต์นั้นคือโปรเจกต์อะไร เราจะลงทุนไปกับอะไร แล้วคนที่เราลงทุนด้วยนั้น โปรไฟล์เขาเป็นยังไงนะคะ ยังไงชะลอชะลอไว้นิดนึงนะคะ ท่านทุกข์ใจแต่ว่าท่านก็ยังมีความหวังนะคะ ขอให้คนเกิดวันอาทิตย์โชคดีมีความสุขค่ะ